รถไฟมาพอดีพี่น้อง กราบสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องพบกับช่องบ่าวเป๋าสกาวเช่นเคยพี่น้องวันนี้เราก็ มาพาแฟนมาคลินิกเนาะพี่น้องเนาะเปลี่ยนเปลี่ยนหยังหลอกยางบ่ เปลี่ยน
จัดยาแล้วก็ดึงเล็บจัดฟัน
อ๋อสีจัดยา ดึงเล็บจัดฟันเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราเบิ่งว่าค่าใช้จ่ายมันสิจักบาทเนาะพี่น้องเนาะ
แล้วทายคลินิกเลยนะ
อืม
คลินิกงาม
เออไปพี่น้อง ถ้าเบิ่งตอน เราบ่อยากถ่ายหลายเนาะพี่น้องเกรงใจเขาพี่น้อง บ๊ายบายนี่ไปแล้วพี่น้องบรรยากาศนี่บรรยากาศในห้างเนาะพี่น้องเนาะ ติดกับทางถนนเด้อพี่น้องนี่ คลินิกก็งามพี่น้องโอ้ คนเขาก็มาหลายอยู่เด้อพี่น้อง แล้วแฟนมาแล้ว เอ้า เป็นไงบ้าง ไหน
สวยไม่เอาหน้าสด <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวทัก
ไหน รถไฟมาพอดีพี่น้อง โอเคพี่น้องวันนี้เราก็จะมาสรุปค่าใช้จ่ายนะว่าไปหา ไปคลินิกแต่ละเดือนว่าเท่าไหร่เท่าไหร่นะพี่น้องเนาะ
ทำ เฮ็ดช่วงแรกเนาะพี่เนาะ
สรุปแล้ว ต่อเดือนก็ประมาณ พันห้าร้อย นะพี่น้องเนาะ ไปต่อ
หกเดือนแรกพันหา
แม่นใช่บ่
อืม
แล้วก็พันหนึ่งบ่พี่
ใช่
อ๋อ
มันเป็นโปรไงเราซื้อโปรไว้
หกเดือนแรกเนาะเพราะว่าเราซื้อโปรโมชั่นไว้พี่น้อง เดี๋ยวเราก็สิพาย่างเบิ่งต้นซากุระเนาะอยู่อยู่ บ่ต้องไปฮอดญี่ปุ่นดอกพี่น้องนี่ข้างหลังเราเองนี่ ก็สิประมาณนี้พี่น้อง ต่อเดือนก็พันห้าร้อยค่าใช้จ่ายวะพี่น้องเดี๋ยวพาหาย่างเบิ่งต้นซากุระเนาะ สวยๆงามๆพี่น้อง อ้าโอ้ ต้นซากุระ
ซากุระอะไรชอบศึกษา
อยู่ใกล้ๆบ้านเองพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปย่างเบิ่งต้นเบิ่ง โอ้ตรงนี้ก็มีตู้หยอดเหรียญหยอดอะไรได้ด้วย ทำอะไรจ๊ะ จะลองซื้อน้ำเนี่ย
เออ
เอ็มร้อยสิบบาทเองป่ะใช่ไหม
ไหน
นี่ถูกป่ะ
เออ
อีเซเว่นสิบสองบาทเท่านั้นน่ะลองกดดิสิบบาทแล้ว เอาเอ็มร้อยน่ะ ลองตู้ พร้อมเพย์
เงินสด
ไม่มีหรอกไม่มีตังค์จักบาท ลอง ใครอยากมาซื้อก็มาซื้อได้เลยพี่น้องเอ็มร้อยสิบบาทอยู่นี่ อยู่เซเว่นสิบสองบาทเท่านั้น
เงินสด
มาเงินสดอ้าว นี่พี่น้องบรรยากาศจะดีแห้งเนาะพี่น้องเนาะ ต้นซากุระเฮา
ป้านี่ป้า มาดูนี่มันจะ
นะ
มันจะเอาออกมา
นี่มันจะลงมาเองเอ้ยมันตกมาเลยนะ เห็นไหมนี่ โอ้ สิบบาท
อย่า
นี่ได้แล้วไป เจ้าสิพามาเบิ่งต้นซากุระของแท้นะพี่น้องเนาะ เขาก็บ่ฮู้ว่า เขาก็สงสัยมาโดนแหละพี่น้องว่ามันเป็น ต้นซากุระของแท้บ่หรือต้นยางเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราสิมาพิสูจน์กันเลยมื้อนี้ ว่ามันสิเป็นจั่งใดพี่น้อง ว่าสิเป็นต้นยางหรือของแท้เนาะ
โอ้
ปลูกไปนำกันเด้อทุกคนนี่ฮะ สงสัยแหละมันเขาว่าปลูกนี่
เออแหละอย่าเป็นเซตของเขาเด้
มันเป็นพลาสติกเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า <laughs> เขากำลังถูนี่แหละ พอคิดว่าเขาเอามาจากญี่ปุ่นหมดเลยนะแบบนี้
เหรอ
ไม่รู้ไง
เหรอ
นี่แหละทุกคนก็ต้องหูหูไปนำกันเลยนี่ประมาณนี้แหละพี่น้อง
เหรอ
โอ้แสงมันก็ยังโอ้แสงงามดิพี่น้อง
เดี๋ยว
นี่ มากับสาว
อ๋อ
บรรยากาศก็ดีนะมีสวน มีสวนกาแฟกาแฟเนาะพี่น้องเนาะ มีร้านกาแฟก็มีนะอยู่ตัวข้างในแต่ละ เรายังไม่รู้เลยเพิ่งมาครั้งแรกนะนี่ เพิ่งมาย่างดีครั้งแรกนั่นเอง ใช่ไหมยิ้มหน่อย แสงว่ะแสงมาจริงสอนนี่ได้พี่น้อง ไปไปดิ
ถ่ายรูปให้ฉันหน่อย
โอเคพี่น้องเดี๋ยวถ่ายรูปให้เพิ่นก่อน บ๊ายบาย โอเคพี่น้องคลิปนี้ฮะก็สิได้เอาไว้เป็นเพียงเท่านี้นะพี่น้องเนาะพบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นี่เด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะสุขุทุกคนนะพี่น้อง อยู่จังหวัดใดก็ทักทายกันแหละเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ฮะก็สิได้จบเพียงเท่านี้พี่น้อง สวัสดีครับ บ๊ายบาย พบกันคลิปหน้าพี่น้อง